สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศรีรัตน์น้ำจันทร์ บรรณารักษ์งานจัดหาทรัพยากรสารสนเทศ หลังจากที่ได้ทราบแล้วว่าหลักเกณฑ์การเขียนบรรณานุกรมจากบทที่ 4 แล้วนั้น เพื่อให้ง่ายต่อการเขียนบรรณานุกรม สำหรับบทที่ 5 นี้จะนำเสนอเรื่อง การเขียนบรรณานุกรมอย่างง่าย ว่าต้องทำอย่างไรนะคะ สำหรับเนื้อหาในบทนี้จะนำเสนอในหัวข้อเรื่อง การพิจารณารายการบรรณานุกรมจากหน้าลิขสิทธิ์ การพิจารณารายการบรรณานุกรมจากระบบแมทริกซ์ พิจารณารายการบรรณานุกรมจากฐานข้อมูลออนไลน์ การเรียงรายการบรรณานุกรม และการเรียงอักษรด้วยโปรแกรม Microsoft Word การลงเครื่องหมายวรรคตอนและตัวย่อค่ะ
บทที่ 5 เทคนิคการเขียนบรรณานุกรมอย่างง่าย เทคนิคการเขียนบรรณานุกรมอย่างง่าย แบ่งออกเป็น 6 หัวข้อย่อยด้วยกันนะคะ ข้อ 1 การใช้รายการบรรณานุกรมจากหน้าลิขสิทธิ์ ข้อ 2 การใช้รายการบรรณานุกรมจากระบบห้องสมุดอัตโนมัติ แมทริกซ์ ข้อ 3 การใช้รายการบรรณานุกรมจากฐานข้อมูลออนไลน์ ข้อ 4 การเรียงอักษรบรรณานุกรมด้วยโปรแกรม Microsoft Word ข้อ 5 การลงเครื่องหมายวรรคตอน และข้อ 6 การใช้เครื่องหมายย่อ การใช้รายการบรรณานุกรมจากหน้าลิขสิทธิ์ หน้าลิขสิทธิ์หมายถึง หน้าที่แสดงรายการบรรณานุกรมของหนังสือ ได้แก่ ชื่อผู้แต่ง ปีพิมพ์ ชื่อเรื่อง ครั้งที่พิมพ์ สถานที่พิมพ์ สำนักพิมพ์ สำหรับหน้าลิขสิทธิ์จะอยู่ด้านหลังของหน้าปกใน ในกรณีของปกในหลายแผ่น หน้านี้จะอยู่หลังปกในแผ่นหลังสุด ให้พิจารณารายการบรรณานุกรมจากหน้าลิขสิทธิ์ นำมาใช้เป็นแนวทางในการเขียนบรรณานุกรมท้ายเล่ม ได้ตามตัวอย่าง หน้าปกนอก หน้าปกใน และหน้าลิขสิทธิ์ ตัวอย่างการนำรายการบรรณานุกรมจากหน้าลิขสิทธิ์ มาเขียนบรรณานุกรมท้ายเล่ม ชื่อผู้แต่ง จุด วงเล็บเปิด ปีพ.ศ. วงเล็บปิด จุด ชื่อเรื่อง จุด ชื่อสำนักพิมพ์ จุด การใช้รายการบรรณานุกรมจากระบบห้องสมุดอัตโนมัติ แมทริกซ์ เมื่อสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศจากระบบห้องสมุดอัตโนมัติ ของสำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา โดยผ่านโปรแกรมการสืบค้นระบบห้องสมุดอัตโนมัติ จะปรากฏรายการบรรณานุกรมของหนังสือที่เลือก ให้พิจารณารายการบรรณานุกรมจากระบบห้องสมุดอัตโนมัติ มาใช้เป็นแนวทางในการเขียนบรรณานุกรมท้ายเล่มได้ตามตัวอย่าง รายการบรรณานุกรมของหนังสือจากโปรแกรมห้องสมุดอัตโนมัติ Matrix ตัวอย่างการนำรายการบรรณานุกรมจากระบบห้องสมุดอัตโนมัติ Matrix มาเขียนบรรณานุกรมท้ายเล่ม มีชื่อผู้แต่ง ปีที่พิมพ์ ชื่อเรื่อง สำนักพิมพ์ค่ะ การใช้รายการบรรณานุกรมจากฐานข้อมูลออนไลน์ เมื่อสืบค้นทรัพยากรสารสนเทศ จากฐานข้อมูลออนไลน์ สำนักวิทยบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา ผ่านฐานข้อมูล EBSCOhost จะปรากฏรายการบรรณานุกรมของทรัพยากรสารสนเทศ 1. การสืบค้นบทความวารสารวิชาการ ให้พิจารณารายการบรรณานุกรม ที่ปรากฏในผลลัพธ์หน้าแรก หรือสามารถเลือกหน้า Citation Format จากฐานข้อมูล มาใช้เป็นแนวทางในการเขียนบรรณานุกรมท้ายเล่มได้ดังนี้ 1. การสืบค้นข้อมูลวารสารทางวิชาการ นิตยสาร สิ่งพิมพ์ และวิดีโอ ในทุกสาขาวิชาจากฐานข้อมูลออนไลน์ ของสำนักวิทยบริการ และเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สามารถสืบค้นได้จากเว็บไซต์ของสำนัก และใส่คำค้นที่ต้องการ 3. หน้าผลลัพธ์ที่ได้จากการสืบค้น จะปรากฏรายการบรรณานุกรมของบทความวารสาร 4. เลือกหน้า Citation Format จะสามารถนำรายการบรรณานุกรมตามรูปแบบ APA 7 ของบทความวารสารไปใช้ได้ ตัวอย่างการนำรายการบรรณานุกรมฐานข้อมูล มาเขียนบรรณานุกรมท้ายเล่ม การใช้รายการบรรณานุกรมจากฐานข้อมูลออนไลน์ 2. การสืบค้นวิทยานิพนธ์ ให้พิจารณารายการที่ปรากฏในผลลัพธ์หน้าแรก หรือสามารถเลือกหน้า Citation Format จากฐานข้อมูล มาใช้เป็นแนวทางการเขียนบรรณานุกรมท้ายเล่ม ได้ตามตัวอย่าง ข้อ 1 การสืบค้นวารสารวิชาการ นิตยสาร สิ่งพิมพ์ และวิดีโอ ในทุกสาขาวิชา จากฐานข้อมูลออนไลน์ ของสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สามารถสืบค้นได้จากเว็บไซต์ของห้องสมุด และเลือกฐานข้อมูล เลือกฐานข้อมูลที่ต้องการ 2. ใส่คำค้นที่ต้องการ เช่น รสสุคนธ์ไตรรงค์ 3. หน้าผลลัพธ์ที่ได้จากการสืบค้น จะปรากฏรายการบรรณานุกรมของวิทยานิพนธ์ ตัวอย่างการนำรายการบรรณานุกรมจากฐานข้อมูล มาเขียนบรรณานุกรมท้ายเล่ม มีชื่อผู้แต่ง ปีที่พิมพ์ ชื่อเรื่อง เป็นวิทยานิพนธ์แบบไหน จากเว็บไซต์อะไร การเรียงอักษรบรรณานุกรมด้วยโปรแกรม Microsoft Word วิธีการเรียงอักษรด้วยโปรแกรม Microsoft Word ในที่นี้จะนำตัวอย่างรายการทรัพยากรสารสนเทศที่อ้างถึงในบทที่ผ่านมานำมาเป็นตัวอย่างในการเรียงอักษรบรรณานุกรมดังนี้ จากตัวอย่างจะเห็นว่ายังไม่ได้เรียงลำดับอักษรรายการทรัพยากรสารสนเทศ หากต้องการจะเรียงลำดับอักษรของรายการทรัพยากรสารสนเทศ อันดับแรกจะต้องพิมพ์รายการบรรณานุกรมตามรูปแบบที่ได้เรียงมาก่อน ซึ่งหากมีหลายบรรทัดก็ไม่ต้องกด Enter ให้พิมพ์เรียงต่อกันไปเลย เมื่อได้รายการบรรณานุกรมครบทุกรายการแล้ว ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ 1. เลือกรายการบรรณานุกรมที่ต้องการจัดเรียง 2. เลือกแท็บ Home ในส่วนของพารากราฟ ส่วนปุ่ม Sort เลือกรูปไอคอน จะเป็นตัวอักษร A อยู่บนตัว Z และมีตัวอักษรชี้ลง เพื่อเปิดหน้าต่าง Sort Text ขึ้นมาเลือกโอเค ผลลัพธ์ที่ได้ ระบบจะเรียงรายการบรรณานุกรมที่เลือกให้อัตโนมัติ หลังจากนั้น ให้เลือกแท็บ Hanging Index แถวล่างสำหรับจัดหน้ากระดาษ เลื่อนเข้ามา 1 แท็บ 1. เครื่องหมายมหัพภาคหรือจุด หรือ Full Stop ปิดท้ายแต่ละรายการ และเว้น1ระยะตัวอักษร ข้อ 2 เครื่องหมายขีดเอนหรือ backslash มีค่าเท่ากับการเว้น1ระยะตัวอักษร ดังตัวอย่าง 3. เครื่องหมาย and แทนคำว่า and ใช้ในส่วนผู้แต่งกรณีมีมากกว่า 2 คนขึ้นไป ดังตัวอย่าง 4. กรณีบรรณานุกรมรายการที่ 1 ลงรายการผู้แต่งไปแล้ว และมีบรรณานุกรมรายการอ้างอิงผู้แต่งท่านนั้นซ้ำเป็นรายการที่ 2 ให้ใช้เครื่องหมายยัติภังค์หรือขีดกลาง แทนค่า 10 ตัวอักษร และปิดด้วยเครื่องหมายมหัพภาค ดังตัวอย่าง 5. การอ้างเอกสารมากกว่า 1 เรื่อง และปีพิมพ์ซ้ำกันสำหรับงานเขียนภาษาไทย ให้กำกับตัวอักษรด้วยกไก่ถึงฮนกฮูก ส่วนงานเขียนภาษาอังกฤษให้ใช้ตัวอักษร A ถึง Z กำกับไว้หลังปีพิมพ์ ดังตัวอย่าง 6. ข้อควรระวังเรื่องการตัดคำ โดยเฉพาะใน URL address ให้ตัดคำหลังเครื่องหมาย ดังต่อไปนี้ เครื่องหมายจุด ขีด สแลช เครื่องหมายคำถาม เท่ากับ บวก ยัติภังค์ เป็นต้น หรือใช้โปรแกรม BSRU Short URL เพื่อความถูกต้อง ดังตัวอย่าง 7. หากลงรายการบรรณานุกรมไม่พอ1บรรทัด ให้ขึ้นบรรทัดใหม่ และเว้นเข้ามา1แถบ และหากพิมพ์ข้อมูลไม่พอ ให้ทำเช่นนี้ในบรรทัดถัดไป จนกว่าจะใส่ข้อมูลครบ ดังตัวอย่าง การใช้อักษรย่อในการพิมพ์บรรณานุกรม ไม่ปรากฏปีที่พิมพ์ อักษรย่อ ม.ป.พ. No Publishing อักษรย่อ N.P. ไม่ปรากฏปีพิมพ์ อักษรย่อ ม.ป.ป. No Data อักษรย่อ N.D. บรรณาธิการ อักษรย่อ บก. Editor หรือ Editors อักษรย่อ ED. หรือ EDS. Translator อักษรย่อ Trans. Edition อักษรย่อ ED. Revised Edition อักษรย่อ Rev. Ed. Sourced Edition อักษรย่อ 2 ND เคาะ ED. Page อักษรย่อ P. Volume อักษรย่อ VOL. Volumes อักษรย่อ VOLS. Number อักษรย่อ NO. Part อักษรย่อ PT.